อสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง 24,000 กว่าท่านในเทคไลน์นี้ครับ 24,600 ท่านแล้ว จะ 25,000 ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณมากในการเข้ามารับชมในไลน์นี้นะครับสำหรับพระเครื่องที่ปรากฏตรงหน้า FC นะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกที่ผมเลี่ยมไว้ นี่เป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องมงคลสำคัญที่หายากนะครับ นั่นก็คือพระเครื่องนะครับ กิ่งทิ้งทวนองค์บุรพาจารย์หลวงพ่อคูณปริสุทโธพิมพ์ใหญ่ ตอกโคดคูณที่ใต้ฐานนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองสวยเห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับ จะต้องเดินทางแล้วที่ไปทางผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่ง FC ผู้เช่าบูชาต้องขอบคุณ FC ท่านนายกอบตผักปังนะครับ หรือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ท่านนายกสมศักดิ์วรรณพงศ์นะครับ ถือว่านะครับเป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องท่านจะเช่าบูชาหลายองค์นะครับ ผมมีกิ่งทิ้งทวนในช่องเราอยู่ 4 องค์นะครับจะแบ่งให้ท่านเป็นแบ่งบูชา 3 องค์นะครับ ผมจะลงไว้เป็นตัวอย่างให้ช่องไว้ 1 องค์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ FC ดูความงดงามและความสวยงามเข้มขลังของพระเครื่ององค์นี้แล้วผมคงไม่ต้องอธิบายว่าเป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องจริงๆนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนนะครับรูปองค์พระกิ่งนะครับองค์พระกิ่งหลวงพ่อคูณหรือกิ่งทิ้งทวนนะครับ ด้านหน้าพระพักตร์แย้มนะครับ สวยงามและก็เข้มขลังมากๆพระโอษฐ์แย้มไม่ใช่พระพักตร์แย้มพระพักตร์สดใสนะครับ เหมือนมีรอยยิ้มนะครับพลิกไปด้านหลังเป็นแบบนี้จารึกข้อความกิ่งทิ้งทวน กิ่งปริสุทโธนะครับ รุ่นทิ้งทวนนะครับ รุ่นทิ้งทวนสุดยอดครับ ด้านล่างมีโค้ดคูณอยู่ผมเลี่ยมกรอบไว้เป็นพระประจำตัว แต่ผมจะยกให้ท่านนายกอบตผักปังนะครับ ท่านสมศักดิ์วรรณพงศ์นะครับ ขอบคุณมากในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำพระองค์นี้ส่งไปให้ท่านนายกสมศักดิ์วรรณพงศ์ที่ปลายทางผักปังภูเขียวชัยภูมินะครับ ฝาก FC ช่วยแชร์ต่อ และก็ส่งต่องานพระเครื่องนะตอนนี้หลวงพ่อคูณได้รับความนิยมทุกรุ่นนะครับ กิ่งรุ่นนี้ก็ถือว่าสวยสุดและเป็นกิ่งรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ